สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล นอกจากการพัฒนาองค์กรให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างผลการดำเนินงานที่ดีในระยะยาว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ยังให้ความสำคัญกับเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการกำกับกิจการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างการเป็นองค์กรที่มีคุณค่าให้กับสังคม จึงได้รับเกียรติบัตรยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 8 องค์กรคุณธรรมต้นแบบในสังกัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ดำเนินธุรกิจตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใสตรวจสอบได้ พร้อมทั้งได้มีการประกาศเจตจำนงเพื่อแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อสร้างความไว้วางใจต่อลูกค้าผู้ใช้บริการ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และการเติบโตอย่างยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมา PEA ได้มีการจัดทำนโยบายคู่มือแผนแม่บท และแผนปฏิบัติด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรตระหนักรู้ เข้าใจ และนำมาใช้ยึดถือปฏิบัติ เป็นไปตามมาตรฐานทางจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างเป็นธรรม เนื่องจาก PEA เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีภารกิจสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศดังนั้นการขับเคลื่อนองค์กรภายใต้หลักธรรมาภิบาลมาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ PEA ได้รับเกียรติบัตรยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งเกณฑ์การประเมินองค์กรคุณธรรมแบ่งเป็น 3 ระดับ โดย PEA ผ่านเกณฑ์การประเมินสูงสุดระดับที่ 3 องค์กรคุณธรรมต้นแบบเป็นหนึ่งใน 8 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับเลือกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ หรือองค์กรคุณธรรมที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนที่สะท้อนการมีคุณธรรม คนมีความสุข องค์กรมีคุณภาพและคุณธรรมเชิงประจักษ์ มีองค์ความรู้ สามารถถ่ายทอดและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรต่างๆได้ โดย PEA มีการดำเนินงานทุกข้อตามเกณฑ์การประเมินองค์กรคุณธรรมทั้ง 3 ระดับ ซึ่งมีคะแนนรวมไม่น้อยกว่า 9 คะแนน ประกอบด้วย การประเมินระดับที่ 1 ได้แก่องค์กรมีการประกาศข้อตกลงร่วมกันของผู้บริหารและสมาชิกในองค์กรที่จะพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรม องค์กรมีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับปัญหาคุณธรรมขององค์กร หรือคุณธรรม 4 ประการ คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา การประเมินระดับที่ 2 อาทิ องค์กรมีผลสำเร็จการดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม คุณธรรมในองค์กรตามคุณธรรมเป้าหมาย และแผนงานที่กำหนดเป็นระบบและต่อเนื่องมากขึ้น องค์กรมีการยกย่องเชิดชูการทำความดี หรือบุคลากรผู้มีคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น บุคคลคุณธรรม โครงการดีเด่นด้านส่งเสริมคุณธรรม เป็นต้น และแผนแม่บทด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี ป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ทบทวนครั้งที่ 4 พุทธศักราช 2564 ได้แก่ 1. แผนปฏิบัติการด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี ป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ประจำปี 2564 2. แผนงานเสริมสร้างการกำกับดูแลกิจการที่ดี วัฒนธรรมและค่านิยมสุจริตคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และการต่อต้านการทุจริตในการปฏิบัติงาน และการประเมินระดับที่ 3 อาทิ มีการเพิ่มประเด็นคุณธรรม ในมิติการนำหลักศาสนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากำหนดเป็นปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ เพิ่มเติมจากคุณธรรมอื่นๆอย่างชัดเจน และมีองค์ความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดขยายผลไปสู่องค์กรอื่นๆได้เป็นต้น การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ นอกจากจะทำให้องค์กรมีการบริหารที่มีคุณธรรมและธรรมาภิบาล สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสังคม สร้างคุณค่าเพิ่มในการดำเนินงานแล้ว ก็ยังเกิดประโยชน์ในระดับบุคคลและครอบครัว ที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น และทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในระดับชาตินั้น จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์เป็นสังคมคุณธรรม เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเกิดความร่วมมือในการพัฒนาด้านต่างๆ กับนานาชาติเพิ่มมากขึ้น
รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่ PEA ได้รับในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างขวัญกำลังใจและแรงจูงใจให้กับบุคลากร ที่มีส่วนร่วมในการยกระดับหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรม แต่ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีคุณธรรม มีความโปร่งใสในการดำเนินงาน คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ซึ่งทำให้องค์กรสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุลขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ